สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ Cha เย็นอีกเหมือนเดิมนะทุกคน เสียงก็อาจจะ แหบแหบแบบแหบมาก <laughs> คือตอนนี้ คือด้วยความที่ว่าเราไม่สบายก็เลยเสียงเนี่ยมันก็เลยจะแหบเยอะมากเลยนะทุกคน ก็ไม่ได้เป็นอะไรเยอะละ เป็นแค่เสียงอย่างเดียวเท่านั้น วันนี้เนี่ย Cha เย็นก็จะพาทุกคนเนี่ยมาจับไอ้เจ้า Tek Stryder Tek Stryder ตัวนี้คือมันต้องใช้ mutagel ในการจับนะ นี่ mutagel มันจะอยู่ช่องนี้เป็นช่องศูนย์ อันนี้ก็คือตัวที่แบบว่า part ก่อนๆเนี่ย Cha เย็นอยากจะจับมันนะ แต่ว่ายังไม่ได้จับสักทีเลย เอาโอเคมาเรามาแฮกน้องกันเลยดีกว่า หลังจากนี้ Cha เย็นขอไม่พูดได้ไหมอ่ะ เพราะว่าไม่ไหวแล้ว อุ้ยแฮกครั้งแรกก็ได้เลยปะ โอ้ยยังมีแฮกอีกครั้งอีกเหรอ
Crew manuals call those robot mechs Striders.
โอ้ โหอันนี้คือเจ้าตัวนี้นี่แฮกไม่ยากเลยทุก
I understand they were meant as robotic workhorses,
คน แต่สิ่งที่ยากก็คือไปทำ quest
toxins and
เรียบร้อยทุกคน Cha เย็นก็แฮกมาได้เรียบร้อยแล้ว อย่างตัวที่อยู่ในสารานุกรม Ark Survival เนี่ย คือมันจะเป็นตัวที่มันมีความสามารถในการทำลายล้างสูงเนาะ แล้วก็มันไม่มีปืนอยู่ข้างใต้ท้องนะ แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยคือมันจะมีปืนอยู่ข้างใต้ท้อง เฮ้ย แล้วก็เจอตัวสีเหลืองด้วย มาเรามีหลายปุ่มด้วยกันเลยที่แบบเราจะไปเช็คกัน ขอลองเช็คกดคลิกตีธรรมดา เฮ้ย คลิกตีธรรมดาฟาร์มเบอร์รี่ได้ด้วยนะ ดูดิ แล้วก็คลิกขวา คลิกขวาจะเป็นการ โอ้โห นี่แค่เหยียบมดก็ตายแล้ว คลิกขวาของไอ้เจ้าตัวนี้ก็คือแบบยิงปืนกลนะ ดูดิ แต่ดูเหมือนจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แฮะ เหมือนท่ากระทืบจะแรงกว่านะทุกคน อุ้ย กดตัว C คือ ว้าว กดตัว C คือยิงปืนใต้ท้องนะทุกคน ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย เอฟเฟกต์ไม่ค่อยอลังการเหมือนตัวที่ Cha เย็นเคยจับในสารานุกรม ark นะทุกคน ถ้าอยากรู้เอฟเฟกต์ของไอ้เจ้าตัวนั้นเนี่ย ไปกดดูตัวไอได้เลย ก็จะได้ไปดูคลิปตอนที่ Cha เย็นจับเป็นตัวแรกนะทุกคน จับเจ้า Tek Stryder เป็นตัวแรก ความสามารถหลักๆของน้องเนี่ยก็จะเป็นแนวแบบแนวปืนกลแล้วก็ เป็นแนวที่แบบว่าจะใช้ปืนข้างล่างในการจู่โจมคนอื่นนะทุกคน โอเคทุกคนก็ Cha เย็นขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะ บ๊ายบาย